เอาละฮะก็กราบสวัสดีกันด้วยนะพบกับผมนะเบียร์ฟองฟอดนะครับผม เราอยู่ในเกม Ranch Simulator นะฮะ มาต่อจาก part ที่แล้วกันก็ part ที่แล้วเราได้เลี้ยงหมูไปแล้วนะแล้วก็ตอนนี้หมูของเรา แน่นคอกแล้วนะฮะมีอยู่หลายตัวเลย ไหนมีอยู่ประมาณ4ตัวเนาะ หมูมันจะออกมาอย่างเดียวเลย เหมือนเขาบอกว่าเดี๋ยวนะ คือไอ้ตัวเนี้ย เบอร์เยอะ ไอ้ตัวกังหันลมเนี่ย มันสามารถเปิดฟรี full auto ได้เลยนะ คล้ายๆว่าน่าจะสร้างแล้วมันสามารถ ให้น้ำให้เขาเรียกอะไรเหมือนเติมน้ำอัตโนมัติได้เลยนะ จากที่ผมไปศึกษามาแล้วนะฮะ แต่ประเด็นคือ โคตรแพงเลยครับผม อุ้ยทำไมหน้าหมูมันโผล่อย่างนี้วะนะ เอาผมลองตั้งไว้เล่นๆนะฮะ นี่ของของมันที่ต้องใช้คือเหล็ก150เลยนะฮะ ตีคร่าวๆก็ 1,500 เหรียญเลยนะ และตอนนี้เรามีเงินอยู่ 451 เหรียญ อ่ะถือว่าตั้งไว้ก่อนแล้วกัน แล้วส่วนอันนี้ ส่วนที่เราคิดว่ามันเป็นที่บ่มเนื้อจริงๆไม่ใช่นะฮะ มันเหมือนประมาณว่าเป็นที่ให้อาหารออโต้หรือไม่ก็ เป็นที่กักเก็บอาหารของสัตว์นะครับผม ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ใช้เท่าไหร่อ่ะ อันนี้ใช้เหล็ก125อัน แล้วก็คอนกรีตอีก50อัน คือไม่ต่างเหี้ยอะไรกับไอ้นั่นเลยอ่ะ คือถ้าผมตั้งก็คงตั้งไว้แถวๆนี้แหละ ในประตูวะเนี่ยนี่ประตู อันนี้ผมจะตั้งไว้คร่าวๆเฉยๆนะ อ๋อ มันไม่ได้ใหญ่มาก แต่มันก็ เหมือนเป็นที่กักเก็บอาหารนะ แต่ก็ไม่รู้ว่า ถือว่าตั้งไว้ก่อนแล้วกัน ในอนาคตนะ ในอนาคตเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในโซนของไก่กันก่อนนะฮะผม ตอนนี้ไก่ของเรานี่ไข่เยอะมากแล้วนะฮะ ไม่ค่อยอยากเปิดอะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำที่ รางน้ำเพิ่มนะ แต่จะเป็นแบบ ใหญ่ๆไปเลยดีกว่า เพราะว่า <laughs> ขี้เกียจเติมบ่อยนะฮะ เป็นอยู่ตรงนี้แล้วกันน้ำเนาะ แล้วก็ อาหาร โอ้ใหญ่เนี่ย อาหารผมจะตั้งไว้ อันนี้มันใกล้ปะผมวางไว้ตรงนี้ดีกว่า เนี่ยที่ผมบอกว่าสีเขียวว่ามันจะเหมือนอันนี้เลย <laughs> มันเขียวคล้ายๆกันเลยนะ โอเคอันนี้ก็ใช้ไม้เนาะ แต่ไม้เราน่าจะหมดไปแล้วนะ ใช่ไหม โอเค ไก่มันอยู่ในนี้กันเยอะมากเลย อาหารหมดไปแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวเราไปซื้ออาหารมากันดีกว่านะฮะ ไป let's go เหมือนผมเห็นอะไร แต่กูลืมรีโหลดอีกแล้ว นิ่งๆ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  ไอ้เหี้ยแล้วคอมันหันพอดีอะเมื่อกี้ รถใหม่ใช้ไรไหม ใครที่ยังไม่ได้ดู part ที่แล้วก็สามารถย้อนไปดูได้เนาะ ผมก็ได้ทำการ ซื้อรถเลี้ยงหมูอะไรเงี้ยเนาะ ก็ มารับชมกันได้นะ ตอนนี้เรารู้สึกว่าเหมือนเรากำลังไม่ได้ทำเกม <laughs> เราเหมือนเราไม่ได้เล่นเกม ไอ้นี่แหละ สร้างฟาร์มเลยนะ ตอนนี้เรารู้สึกว่า <laughs> เหมือนเป็นเกมล่าสัตว์ซะมากกว่านะตอนนี้ หาเนื้อไปขายอย่างเดียวเลย ไหนๆก็ผ่านแล้ว ขายของก่อนแล้ว 1.4 มีพีช มีหมูแหละ แล้วก็พวกชีสพวกอะไร ไก่อะไรยังไม่ขึ้นราคานะ มา ไปซื้ออาหารกันเถอะ เฮ้ยผมลืมเอาของเก็บไว้อะ แล้วแบบ เฮ้ยมันติดอะไรวะนะ โอ้โห ติดลากไอ้เหี้ย ไป let's go โอเค ซื้ออาหารหน่อยนะฮะ เดี๋ยวอาหารไปเลย 10 ถุงไปเลย ซื้อกระสุนเพิ่มนิดหน่อย แล้วก็ น้ำไม่ต้อง โหถ้าจะเลี้ยงวัวนี่คือแบบ ชิดเข้เลยนะ แพงชิหาย เอาไปแค่นี้ก่อนแล้วกันฮะ ไอ้เหี้ยแล้วผมซื้อ10กระสอบไอ้สัตว์ลืมว่ามันจะ ใส่ได้หรือเปล่า ชิบหายแล้วผมว่าได้มา2รอบดูทรงละ อ้าวปกติมันวางได้2อันไม่ใช่หรอ เอ้ย3อันเนี่ย โอเค ทางชีวิตไปก่อนละกัน ถ้าวางด้านในได้ก็ประมาณ น่าจะได้อยู่สัก4เอ้ยได้สัก3แต่นี่คือวางได้น้อยมากตอนนี้ วันนี้วางได้5 5 6 7 8ประมาณได้8ถุงนะถ้าสมมติวาง กับอันนั้นนะ อยากรู้ว่าถ้าปล่อยมันตกใช่ไหมถ้าสมมติปล่อยอย่างเงี้ย โหได้เครียดแล้วตั้ง10กว่าสอบไปสัตว์ เอ้ยผมลืมเรามีด้านบนไอ้เหี้ย เอาละ สามารถใส่ได้มากขึ้นนิดนึง นิดนึงก็ยังดี จิบหายแล้ววางได้แค่นี้ แต่น่าจะตกอะเนาะ ก็โอ้โหเหี้ยกูซื้อมากี่ถุงเนี่ยไอ้สัส แต่เดี๋ยวถ้าตกเดี๋ยวค่อยมาเอาแล้วกันนะ กระสุนผมอยู่ไหนอะ อันนี้กระสุนผมเอ้ยมันสามารถไปได้นะแต่ ต้องขับช้าๆเลยนะ ทุกคนคิดว่าจะไปถึงไหมฮะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เฮ้ยมันเริ่มเข้าล็อกอ่ะ ถุงปิวไปหนึ่งไอสัตว์ ความพยายามกูเนาะ สองอันนั้นน่าจะไม่ตกนะผมว่านะ มันรู้สึกแน่นอะ เนี่ยคือความขี้เกียจนะฮะ อย่าไปทำตามนะผม เอาละไอสัตว์ลงล็อกละ จะรอดหรือจะล่วงครับ ไอสัตว์เดี๋ยวค่อยมาเอาไอ้เหี้ยจบจบ เอา หลุดลงให้หมด โอ้โห เซ็งมากเลยครับผม แม่ง ผมเล่นไปสักแป๊บหนึ่งแล้วนะ ต่อจากที่เราอาหารไปเก็บอะ แล้วผมไปกดสต็อปไว้แล้ว ผมลืมอัด ผมเพิ่งมานึกได้ว่าต้องกดอัดตอนนี้ ก็ด้วยนะฮะ ก็ไม่มีอะไรนะ ก็กลับไปเอาอาหารที่ทำตกเอาไว้เนาะ ก็ นั่นแหละ ก็ไม่มีอะไรหรอก ก็ไปเติมน้ำมันมาแล้วนะครับผม แล้วก็มียิงเนื้อนิดๆหน่อยๆนะฮะ แต่ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ให้อาหาร หมูอาหารไก่อะไรอย่างงี้เนาะ เซ็งเลยอะ ไอ้เหี้ย เหี้ย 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 สองตัว เฉยเลยช่วยกระต่ายไม่ทัน ก็ได้เลยฮะ มีประมาณนี้ ผมลืมกดอัดไปนะครับผมก็ไม่เป็นไรหรอก ไม่มีอะไรเยอะนะฮะ โอเค มันต้องการเนื้อนะครับผม 8 ชิ้นนะครับผม ตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมด 3 ชิ้นบวกอันนั้นอีก โอเค บวกอันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็น 5 นะฮะ 5 6 7 นะฮะ ขาดอีก1ชิ้น เอ้ย ครบนี่หว่า ว่าเรามีกระต่ายด้วยนี่ใช่ไหม ไหนกระต่ายอ่ะ เอ้า มันกัดกระต่ายกันไม่ใช่หรอ แล้วกระต่ายอยู่ไหนอ่ะ ฮัลโหล กระต่ายจ๋า เอ้า เฮ้ย กระต่ายหายเฉยเลย อะไร เฮ้ย ทำไมกระต่ายหายอ่ะ เฮ้ย บัด ใส่ไม่ดี เราต้องไปหาสัตว์อีก1ตัวเลยนี่ ให้ตายเถอะ เอ้ย 1ชิ้น มันเพิ่งกินกระต่ายไปผมจะเอาว่าจะเอาเนื้อกระต่ายเพราะเนื้อกระต่ายมันได้1ชิ้นนะฮะ มันก็จะพอดี8ชิ้นเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปหาก่อนนะเอ้ยเราจำได้เรามีตรงนี้อยู่ เรามีตรงร้านอาหารอยู่นี่ใช่ไหมตัวหนึ่งโอ้โหโอ้โหโอ้โหเละตายตายนี่แหละฮะข้อเสียงมันนะ <laughs> นี่แหละจ้าข้อเสีย นี่เราจำได้ว่ามีสัตว์อยู่ตรงนี้นี่ไง โอเค เดี๋ยวเราต้องซื้อ รถพ่วงนะ ต่อเพิ่ม มันจะได้เยอะกว่าเดิมอีก โอเคเดี๋ยวเราจะไป ดูคุณย่าคุณยายที่อยู่ตรงนั้นคนเดียวแล้วกัน เผื่อเขาจะมีให้เราไปล่าสุนัขจิ้งจอกนะ แต่เมนูไข่เมนูหมูจริงๆคือได้แล้วนะฮะแต่ผมอยากให้หมูมันโตกว่านี้นิดนึง โอเค อยากไม่ใช่อยากให้มันโตหรอกคืออยากให้ไอตัวลูกๆอ่ะมันโตกว่านี้นะฮะ แต่ตัวหมูพ่อมันอ่ะคือโตเต็มวัยแล้วนะ โอเคส่วนหมูเนี่ยผมจะเน้นไปทาง ฆ่าตัวผู้นะฮะส่วนตัวเมียเราจะเก็บไว้ให้มันคลอด ส่วน ไก่ผมจะเก็บตัวผู้ไว้นะครับผมแล้วก็ขายตัวเมียเพราะว่า <coughs> ตัวผู้มันแพงนะครับผมแล้วก็ออกยากมากนะฮะ คล้ายๆว่าตอนฟักไข่มันไม่ค่อยออกตัวผู้นะ ผมเลี้ยงมาตั้งนานคือแบบมีเยอะมากแต่เพิ่งได้มาแค่ตัวเดียวเองนะฮะ โอเคไปเดี๋ยวเราไป บ้านคุณยายกันดีกว่า คุณยายมีอะไรให้ผมรับใช้ไหมฮะ ให้ผมไปฆ่าสุนัขจิ้งจอกอีกไหมได้ จัดไปครับคุณย่า เพราะว่าภารกิจของคุณย่ามีแค่นี้แหละฮะ ล่าสุนัขจิ้งจอกแค่นั้นเอง <coughs> เพราะว่า quest ที่หาเอาของมาให้แก breakfast breakfruit อะไรเงี้ย ก็คือยังไม่สำเร็จแล้วก็ส่วนไอเก็บของก็คือไม่มีแล้วนะฮะ มันจะมีเดี๋ยว โอ้โห อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ คือบางทีมันเขาเรียกมันสปอนมาไม่เหมือนกันไม่เหมือนเดิมนี่ไงเจอแล้ว มันจะมีพวกที่อยู่ใกล้ๆมันอีกตัวหนึ่ง สวยครับ ภารกิจสำเร็จแห่งตายสิ ผมก็ไม่เอาเนื้อก่อนนะคุณยา เนี่ยมันจะสปอนมาไม่เหมือนกันสักรอบเลยนะฮะ แต่ก็มันจะอยู่บริเวณบ้านนี่แหละฮะ ก็ไม่ไกล เดินวนๆดู ถ้าเจอปุ๊บก็จะเจออีกตัวหนึ่ง จับไปเลี้ยงซะดีไหมเนี่ย จะเผื่อจะอ้วนมันหมู ไม่สองเฮ้ยผมเจออีกแล้วไปดีกว่าครับผม อันนี้ไม่คิดว่าจะได้นะอันเนี้ยเฮ้ย โหจอดเต็มเลยอะ โอ้โห อ๋อแสดงว่าแถวเนี้ยคือ เยอะนะฮะ ดูจาก4ตัวเลยอะตัวเนี้ย หาเจอง่ายกว่าหมีไอเวน ไปเดี๋ยวเรา ตอนนี้เราได้ตังจาก ภารกิจมา2อันเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้เรามีอยู่500เหรียญแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะกลับไปฟาร์มเรา เพื่อทำการ เดี๋ยวผมว่าจะซื้ออาหารไปเพิ่มด้วยนะ เพราะว่า ผมดูแลอาหารไม่น่าพอ เอ้ย แต่เดี๋ยวค่อยมาเอาแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้รถเรามันแน่นอยู่นะ ถ้าจะซื้ออาหารต้องแบบมารถเปล่าๆเลยนะ น่าจะได้สัก8มั้ง เอ้ย เมื่อกี้ น่าจะได้ครบอยู่แหละ ประมาณ10ถุงอะ มา เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า ไอ้เหี้ยข้าวกูก็จุยเลย โอ้โห เหี้ยไข่เต็มลังเลยเหรอ คืนไปหมุย ทำไมผมไม่เอาอันนี้วางไว้บนนี้แม่งเลย ว่ะผมก็โง่เนาะ แทนที่จะเอาพวกนี้วางไว้ตรงนี้ดูดิ วางแนวเฉียงได้ปะ ถ้าวางแนวเฉียงได้จะดีมากเลย แต่ข้อเสียคือไม่สามารถ วางหลายชั้นได้นะฮะ แล้วกระบะคันนี้น่าจะจำกัดแค่ ความสูงแค่2ถังอ๋อแสดงว่ามันอยู่ที่รถว่าจะสามารถ เขาเรียกนะ จะสามารถไอ้นี้ได้หรือเปล่า ว่าความสูงระดับความสูงใส่ได้เท่าไหร่เพราะว่าคันอย่างคันเก่าเรานี่คือ ใส่ได้เยอะพอสมควรเลยนะ หมูเราเริ่มใหญ่วะ น้ำมันไม่ค่อยกินกันนะ วันนี้เราจะได้พาหมูหรือเปล่า เฮ้ยไม่ อาหารเหลือ16ก็ ไม่ได้ช้าไม่ได้เร็วนะ เฮ้ยทำไมตัวนี้มันตูดดำจังวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งหมูก็ตัวโคตรน้อยเลยนะ ตัวน้อยจัดอะ อะไรอ่ะ อ๋อมันสามารถกดบอกแอเรียเหรอ อ๋ออาหาร อ๋อถ้าวางตรงนี้อาหารจะไปถึงตรงไหนอย่างงี้เหรอ เฮ้ยเฟี้ยวอยู่นะ มันกดได้ด้วยอ๋อ คลิกซ้ายแล้วอันนี้เหมือนกันไหมเนี่ย เรียบร้อยไอสัตว์ไม่มีถึงเล้าไก่กูสักอัน จากสีเล้าไก่นี่น่าจะมีคนขัดใจหลายคนนะแต่ไม่ต้องเป็นห่วงผมเปลี่ยนแน่นอนนะ อันนั้นแค่ลองดูเฉยเนาะ ไก่จะได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเป็นเสียงของคนเก็บไข่ แล้ว แล้วตะกร้ากูอยู่ไหน ตะกร้าผมหาย ฉันเจอแล้ว มันก็ลูกเจี๊ยบ แสดงว่ามันน่าจะเอาไปฟักในนู้นแล้วก็ ไว้ในนั้นก็ดีเหมือนกันนะ มันจะได้แบบ ฟักเลย อันไหนแม่งไม่อันนี้ก็ เชี่ยคือไข่เยอะมากอะ ไข่ผมว่าจะไม่ฟักแล้วนะ ถ้าตัวไหนฟักก็ให้มันฟักในนั้นไปเลย แต่นี้ผมว่าจะเก็บไปขายให้หมดเลยแล้วกัน โอ้โห อย่างเยอะ น่าจะได้อยู่สัก100-200น่าจะหมดแล้วแหละ ไม่หมดหรอก มันมีอยู่ในเล้าไก่ด้วยนะ แต่ พอไหมวะ คิดว่าไก่ประมาณเนี้ย คิดว่าเราควรฟักต่อไหม หรือว่าเอาปล่อยไว้งี้ดีวะ ไข่ก็เยอะ เฮ้ย มีตัวจะตายด้วยวะ ตัวจะตายนี่คืออะไรอ่ะ ตัวจะตาย เมื่อกี้ตัวจะตายอยู่ไหนวะ นี่ก็ได้เยอะอยู่นะ เอาผมขาย ไข่สักรอบหนึ่งแล้วกันนะ ก็ตอนนี้ไก่มันเยอะเกินแล้ว เดี๋ยวเราขอเลี้ยงหมูเป็นหลักก่อนละกัน พวกไก่เนี่ยผมถือว่าเป็นอาชีพเสริมแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้มีราคาเยอะขนาดนั้นนะ ให้มันอยู่ในนี้ก็โอเคครับ อ๋อไอ้ที่มันออกมา มันน่าจะออกมาเพราะว่ามันกินข้าวเฉยๆแล้วมั้ง โอ้โหไข่เต็มตะกร้าวันเนี้ย โอเคเดี๋ยวเราลองไปดูราคาไข่กันเลย เอา แม่ไปซะลืมไม่ลืมลืมดูตะกร้าเลยจ้ะ อยากถางหญ้ามากเลยอะแต่แบบ ให้ตายสิ ฉันต้องซื้อรถตัดหญ้ามันไม่คุ้มมันนะ ไอ้เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าน่ะมันคุ้มนะ แต่ ไอ้นี่ไปหน่อย แต่มันยังไม่เปิด 1.7 1.7 เลยนะไอ้เหี้ย มีไม่มีของกูสักอัน เฮ้ย ฟองละ6 บาทเองเหี้ยได้234นะหนึ่งสองสามเอ้ย2 3 4แล้วจะมีเนื้ออยู่ทั้งหมดประมาณ10 ชิ้นนะฮะ โอเคกดไป แค่นี้ก็แค่นี้ครับผม ไม่ยาก โอ้โหมืดแล้ว ขี้เกียจมากลาง เขาเรียกว่า ค่ำไหนนอนนั้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่ ศูนย์เราก่อน เรียกฟาร์มนะ ฟาร์มเราอันนั้น ผมว่า part หน้าละหมูเราน่าจะได้ขายแล้วล่ะ แต่วันนี้ หรือไม่ก็วันนี้ เอ้ย หรือไม่ก็ part นี้นะฮะ ก็อาจจะได้เห็นหมูกัน ว่าผมต้องเอาไปทำไส้กรอกอะไรอย่างนี้นะ ซื้อเครื่องมาก็ใช้ไม่ได้กับเนื้อนะฮะ โอเค เราติดตามกันครับผม วันนี้ น่าจะต้องสร้าง ไม่ใช่สิ น่าจะได้ฆ่าหมู น่าจะตัวใหญ่ขึ้นเพราะว่าเมื่อคืนนอนไปแล้ว เห็นไหม เริ่มตัวใหญ่ขึ้นแล้วนะฮะ พ่อจ๋าพ่อ โอ้โห โอ้โห